ไปทับโพดนี่แม่ เราอยู่แค่
มันกันเนี่ย มันนัก
ไล่เขากลับบ้านสูกลับฟ้าจะพา
ปัดปัดว่าไปต่อยมาดื้อ
พี่ นั่งยืมกัน ก็เราก็คือตัดหลบฝนแล้ว
ไม่อันนี้ไม่คิดว่าจะมาแบบนี้ ที่ว่า นั่งอยู่ กอดเมียอยู่ ช่วงนี้เลยช่วยแกไม่ได้พ่อจะทำอะไรแล้วก็ กอดเมียอยู่แต่ไม่มีปัญญาจะช่วยเมีย นี่แหละ แม่พ่อจะช่วยแบบไหน แม่พ่อช่วยแบบไหนก็บอก นี่แหละพ่อเสียใจตอนนี้แล้วขึ้นนั่งกอดเมียแต่ไม่มีปัญญาช่วยชีวิต มันจบชีวิตแบบนี้มัน ไม่รู้จะช่วยแกแบบไหน มันตายต่อหน้าต่อตา50 กว่าปีอยู่ด้วยกันไม่เคยมีอะไรไม่เคยเข้าโรงพยาบาลไม่เคยหา แค่เป็นครั้งเดียวแป๊บเดียวไม่ถึง10 นาที ตาย
เราก็นั่งซื้อ